ได้ทุ่มต่อเนื่องครับทาง มาทุนุก ทุ่มมาสวยครับเชฟซามูต่อมาลุยใส่ก้อยเรียบร้อยเลยครับโอ้แจ็คครูส
โอ้โห ยิงลูกนี้สะเดาอีกแล้วครับโอ้โหซัดเข้าไปครับ
นี่บอกแล้วคู่นี้มันแน่ครับเดือดแน่ๆครับ
แม่ยิ้มแบบเขินๆครับ
After eight minutes is number eight.
บอลมาอยู่ที่ธีรัตน์อีกครั้งหนึ่ง ซานต้าเปิดยาวขึ้นไป แล้วยิงตามน้ำเลยโอ้โหเฉียวเสาครับธีรัตน์
โอ้โห สมกับเป็น หนึ่งในทำเนียบดาวซันโวเลยครับ มีจังหวะนิดเดียวสับเลยครับธีรัตน์
ไม่เปิดไปไปทางเดิมครับแล้วก็เปิดมาเสาแรก
โอ้โห เอ
อ้าวบอล
อ
นึกว่าเซฟได้ครับ ยังได้อยู่ครับแบงคอกแจ็คครูสไม่ผ่าน โอท่าออกมาทางซ้ายครับ กันกันไหลทะลุช่องไป
อ้าว
แล้วซานต้าเก็บได้มาจังหวะนี้ธีรัตน์ยิงอ๋อตีเสมอแล้วครับ
โอ้คือ คือจริงช็อตนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับเหมือนจะผิดพลาดด้วยครับทางสุโขทัย โอ้แต่กลายเป็นบอลเป็นใจเฉยเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูภาพรีเพลย์พร้อมกันครับแต่ก็ต้องชมเลยครับว่าจบสกอร์จนกลับมาสู่เกมได้ครับสุโขทัย
ประตูที่รอคอยครับแหมมียิ้มนิดๆครับธีรัตน์ดูอีกทีหนึ่งยิง
อืม
วันนี้ก็ วันนี้ฟอร์มเฉียบขาดมากครับธีรัตน์
และที่สำคัญคือเกมมันไม่หยุดเลยครับ
ออกมาพานุนุกเอาละครับมีโอกาสแจ็คครูสรีบยิงไปหน่อยครับแม่แล้วบอลไม่ออกด้วย
โอ้โห เอา
เบิร์ดมาทางซ้ายซานต้ามาแล้วครับซานต้าจอมแอสซิสต์ดีไซก้อยแล้วไม่ได้ครับอ้าว
อ้าวอ้าว
แล้วจ่ายผิดเหลี่ยมแบบนี้โอ้โหเกือบไปครับ
ทรูแบงคอก เนเกบา เนเกบา
แล้วโอ้
โอ้โห สกัดโคตรยากครับลูกนี้โอ้โห เก็บได้ทีหนึ่งทรูแบงคอกมงตั้งกลับมาแล้วเล่นต่อเนื่องเล่นต่อเนื่องกันเลย
แล้วโอ้โห ตวัดยิงลูกนี้ครับ แม่มาดุเลยครับทางบารอน หรือฝั่งหนึ่งก็บุกกระจายอยู่แล้วครับ
ถูก
อีกฝั่งหนึ่งก็รอรับแล้วโต้กลับซึ่งมีเกมโต้กลับที่อันตรายด้วยครับ
ให้มาสุพนัทต่อ มาถึงอิก
There will be one minute added time.
ซานเบนเดวิสคืนมาอิกซานต่อมาเบนและยิงโอ้ยซ้ำไม่ได้ครับลูกนี้
นี่ครับต้องมาบุกริมเส้นครับ
รอดู เออ มันผิดธรรมชาติของเขาครับแต่เดี๋ยวบอลลอนจัดให้ เอาครับอยู่ที่โนซึดะโอ้โห
โอ้โหนี่แหละ
โอ้โห
ลองยิงไกลบ้างครับ
โอ้โหอันนี้ก็ไกลเกิน
โอ้แต่ยิงบอลแรงเลยนะครับ
โอ้โห
ซัดลูกนี้
กินหลาวะน่ะ
ไม่เจาะก็ได้แต่ว่าขอยิงตรงกลางนี่แหละ
โอ้แล้วบอลโค้งดีจังครับ เอาครับจังหวะสวนกลับขึ้นมาดูว่าจะเล่นแบบไหนดูครับคีกอเพิ่งลงมาให้มาตรงกลางตรงกลางเน่งเน่งแล้วตรงกลางหลอดหลอดร่วงโอ้โห
โอ้โห
เกือบร่วงกับบาลอน
ซัดไกลเลยเหมือนกันนะครับบอลเข้ากรอบด้วยแต่ว่าไปตรงตัวผู้รักษาประตูดูอีกทีครับ มาเน้นๆบาลอนก็ไม่รู้ว่าจะจ่ายหรือจะยิงครับสุดท้ายยิงมายังเซฟไว้ได้
เจนฮาฟี่ ชานุกูลชานุกูลมาลูกนี้ครับแล้วตัดเข้าในวิ่งเติมมาชานุกูลปั่นเซฟและซ้ำเรียกโอ้โห้
โอ
คนดีคนเดิมตา เบะเหมือนเดิมครับจอห์นบาโจของบาลอน
โอ้มาจนได้ครับสุดท้ายก็จบที่จอห์นบาโจ้ครับ โจ้รับจบครับโอ้โห
After seventy-five minutes is
ดูครับ บุกอยู่นานแล้วลูกนี้ครับ
number ten.
ยิงไป
โอ้โห
โอ้ไปเบียดแย่งมาได้อยู่ตรงไหนก็ถูกที่ถูกเวลาตลอดครับจอห์นบาโจ้